ในป่าอันแห้งแล้งพี่หมีตัวโตยืนอยู่คนเดียวดวงตาของเขาสะท้อนถึงความกระหายน้ำอย่างสุดขีด จากระยะไกลจับจังและฟานูเฝ้าดูพี่หมีตัวโตความกังวลบดบังใบหน้าของพวกเขา รอยยิ้มที่ปรากฏอยู่เสมอของจับจังหายไปถูกแทนที่ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ดวงตาที่แจ่มใสของฟานูสะท้อนถึงความน่ากลัวของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา ใต้ร่มเงาของต้นไม้เล็กๆ จับจังปีนขึ้นไปบนกิ่งก้าน โดยมีจิตวิญญาณที่แน่วแน่ผลักดันให้เก็บเกี่ยวผลไม้สุดท้าย ฟานูเดินด้วยความแม่นยำที่ละเอียดอ่อน ใบไม้ขนาดใหญ่อุ้มน้ำอันล้ำค่าที่ตักมาจากลำธารที่ไหลเชี่ยว จุบเจียงและฟอนนิวมอบผลไม้และน้ำให้กับพี่หมีตัวโต พี่หมีตัวโตรับของขวัญของพวกเขาดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความอบอุ่น พี่หมีตัวโตแบ่งผลไม้กับจุบเจียงและฟอนนิวเป็นท่าทีสนับสนุนซึ่งกันและกัน ภายใต้ท้องฟ้าแจ่มใสพรมของต้นไม้สีเขียวปกคลุมพื้นป่าเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดของภัยแล้ง Big Brother Bear แบ่งปันผลไม้ที่เก็บไว้กับสัตว์ทุกตัวเพื่อส่งต่อความเอื้อเฟื้อไปทั่วป่าที่ฟื้นคืนชีวิต จูปะเจียงรักสิ่งใหม่ และสัตว์อื่นๆ ปลูกต้นไม้ใหม่ด้วยกันใบหน้าของพวกมันเปี่ยมไปด้วยความหวังและความสุข